โอเคครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการกินข้าวโดยไม่ถอดแมสให้ทุกคนฟังครับ ก็ปกติคนปกติเวลาใส่แมสเนี่ย ก็ใส่อย่างนี้นะครับ มันก็จะกินข้าวไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเราจะกินอ่ะ มันก็ติดถูกไหม คนปกติเขาก็เลยถอดแมสแล้วก็กินกันนะครับ กินแบบปกตินะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรรม <laughs> นวัตกรรมใหม่ เสนอ Elon Musk เป็นแมสที่ใส่ได้ตอนกินข้าวนะครับ นี่ <laughs> ทีนี้เราก็ไม่ต้องถอดแมสเวลากินข้าวนะครับ นี่ อร่อยเลยครับ ซดน้ำดำอร่อยเลยครับ หรือไม่อยากกินข้าวก็กินไอติมก็ได้ครับ ได้หมดเลย กินน้ำก็ได้นะเนี่ย <laughs> ก็ถ้า Elon Musk ดูอยู่ก็ขอทุนวิจัย <laughs> นวัตกรรมนี้ต่อนะครับ ขอสักเท่าไหร่เดี๋ยวเท่าไหร่ดี <laughs> ก็มาต่อกันนะครับ ก็แมสเนี่ย ถ้าใครอยากทำก็ทำได้เองเลยนะครับ ที่บ้าน DIY หรือว่าใครเป็นแมสผ้าก็ทำได้นะครับ ใครๆก็ใช้ได้ เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้หมด เนี่ยเพื่อนผมก็ใช้ได้ ใช้ได้ลองไหมลองไหมก็ถ้าใครเอาไปลองทำตามแล้วก็ได้ผลเป็นไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ลาก่อนทุกคน โอเคครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีกินข้าวโดยไม่ถอดแมสนะครับ อันนี้ผมอยู่ร้านโมโม่นะครับ <laughs>